ตื่นมาคุย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแบรนด์นี้เป็นผู้นำด้านตลาดเลยนะครับในการมอบของขวัญปีใหม่ให้
ค่ะ ใช่
และในปีนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ชื่อว่าแบรนด์ให้กันด้วยใจให้กิฟเล่าหน่อยดีกว่า
ต้อง
ค่ะ
บอกเลยว่าเขาจะเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะ แล้วก็ส่งความรักความห่วงใยให้กับคนสำคัญของคุณ ด้วยการหาเวลาไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็แบรนด์ไปด้วย ที่สำคัญนะคะ เราควรจะอวยพรด้วยตัวเอง คือนำไปมอบด้วยตัวเอง
อือหือ
เพราะว่ามันจะแทนความห่วงใยแล้วก็ความรู้สึกดีๆ
ค่ะ
ได้มากกว่า เพื่อให้นี่ด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ถูก
อืม
อย่างนี้
ต้องใช่
อืม
ใช่
ค่ะ และในแคมเปญแบรนด์ให้กันด้วยใจนะคะ มีการแต่งเพลงพิเศษให้กันด้วยใจได้พี่ป๊อตนะคะ ธนชัยมาร้องนะคะเพื่อประกอบในภาพยนตร์โฆษณา
ชอบมาก
แล้วก็ได้พี่ซิโก้ แล้วก็น้อง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ยาย่
นี่
โอ้โห
าอุรัสยา
ไงซิโก
ซิโก้นี่พรีเซนเตอร์เยอะนะช่วงนี้
ใช
ใช่นี่
เออ่
เป็น brand ambassador ของแบรนด์นะคะ
แล้วก็ยาย่า
มาถ่ายทอดเรื่องราวให้กันด้วยใจของคนไทย ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีบทสัมภาษณ์ของเอ่อพี่ซิโก้แล้วก็น้องยาย่าด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับในปีใหม่นี้ก็อยากจะให้ คนไทยนะครับมีโอกาสก็กลับไปบ้านไป แสดงคำเขาเรียกว่าอวยพรขอบคุณคนที่เรารักคนสำคัญของคุณไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่หรือครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณต่างๆนะครับก็คิดว่า กระเช้าแบรนด์นี่แหละนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเพราะว่านอกเหนือจากให้ด้วยใจแล้วเนี่ยก็เป็นการที่จะบ่งบอกให้ถึงว่าสุขภาพสำคัญนะ นะครับเพราะว่าแบรนด์นี่ก็คือเหมือนกับเป็นสินค้าที่อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วย ปีใหม่นี้นะครับให้กันด้วยใจให้กันด้วยแบรนด์นะครับ
เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ หาเวลาไปสวัสดีปีใหม่คนสำคัญของเราค่ะ แล้วก็มอบของขวัญนะคะ กระเช้าแบรนด์ของขวัญที่เราเลือกด้วยใจ ให้กับคนสำคัญของเราด้วยตัวของตัวเองนะคะ ให้กันด้วยใจให้กันด้วยแบรนด์นะคะ
ที่ไม่มีวันเปลี่ยน
ทำแบบนี้คุณให้กันด้วยใจทำแบบ
เอ้ เอ้ เอ้
ให้กันด้วยใจ
ยายะ อายายายทำแบบนี้
ปีใหม่นี้จะให้ของขวัญใครก็ตามสำหรับปีใหม่เนี่ยอยากจะให้ของขวัญดีๆมอบแบรนด์ให้กับเขานะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นของขวัญปีใหม่ที่เลือกที่ที่เลือกด้วยใจไง
สุขภาพด้วย ใช
นะเลือกด้วยใจ
จริงๆ
่
นะ
แล้วแบบแบบให้แบบอยากให้มีสุขภาพที่ดีอ่ะ
เออ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย